<coughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV นะครับรายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับ วันนี้ด้วยเกม Genshin Impact นะครับนี่ เพิ่มเติมในคือวันนี้เราอยู่ใน patch ใหม่ล่าสัตว์นะครับ ที่มีตัวละครเท่ๆเพิ่มเข้ามาอย่างเยอะมากมายนะครับแต่ว่าตัวละครหลักอย่างดีลักของเรานี้ก็ยังอยู่นะครับหล่อเท่กี smart สมองเนี้ยบเฉียบปิ๊งก็สำหรับในวันนี้ครับเราอยู่ใน patch ใหม่ของเกม Genshin นะครับมีแผนที่ใหม่นะครับเปิดขึ้นมานะครับก็คือแผนที่ภูเขาหิมะอันนี้นะครับหรือว่า Dragonspine นั่นเองนะครับก็จะเป็นแผนที่ที่แบบเราเข้าไปเนี่ยก็จะติด status หนาวนะครับยืนนานๆไปเนี่ยหนาวตายเลยนะครับก็คือมันเป็นอากาศแบบติดลบโหดร้ายมากๆนะครับ นะแต่ว่าเราก็มีตัวละครที่หล่อเท่เก๋ smart แบบอย่างทัทเลียนะครับหรือว่าน้องชายนะครับนี่ ตัวโกง ยิงได้ทั้งธนูธนูทั้งดาบมีหอกด้วย นะครับแล้วก็มีตัวละครใหม่นะครับอย่างอัลเบโดนะครับนี่ผมเชื่อว่าหลายคนนี่น่าใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับน่าจะอยากได้อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวธาตุดิน นี่ทำลิฟต์ขึ้นมาได้ด้วย <laughs> ทำลิฟต์ขึ้นมาได้แล้วเอาธนูยิง โดนด้วยอะไรครับก็สำหรับในวันนี้ครับอัลเบโดของเราก็จะเป็นตัวละครที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับคือจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าการยูนะครับแต่ว่ามันยังไม่เข้ามาถึงผมนะครับก็คือมันจะเป็นตัวละคร ธาตุน้ำแข็งนะครับก็คือ skill เนี่ยจะคล้ายกับอัลเบโดนะก็คือปลูกต้นไม้ไว้แบบนี้
疑似用か。
แต่ว่าของอัลเบโดเนี่ยจะทำให้เป็นวงล้อของธาตุดินใช่ไหมครับแต่ว่า ของกันริวเนี่ยจะเป็นการดึงศัตรูเข้าไปหา ดอกไม้นั่นเองนะครับซึ่งจะต่างกันนิดนึง ซึ่งวันนี้ครับคุณผู้ชมครับไม่อย่าเพิ่งด่านะฮะก็คืออันนี้ไม่ต้องไปฟ้องเมียนะครับแต่ว่าไอเดียนี้นะคุณผู้ชมเป็นไอเดียของเซิร์ฟ test นะครับซึ่งต้องไปลงทะเบียนถึงจะได้เล่นเซิร์ฟ test นั่นเองนะครับแล้วก็ไอดีแบบนี้นะครับถ้าเติมเองเนี่ยผมว่าบอกเลยเป็นล้านนะครับคุณผู้ชมซึ่งผมบอกได้เลยว่าไอดีนี้เนี่ยมันปลดล็อกทุกตัวแบบครบยันเลเวล6เลยนะฮะมันคือแบบเราต้องสุ่มกาชาเพื่อทำให้มัน เป็นโอ้โหตัวละครที่ปลดล็อกทุกตัวขนาดนี้นะครับคือทุกตัวเนี่ยปลดล็อกขั้น6หมดนะครับคือถ้าเติมเองเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นล้าน <laughs> ผมเคยเติมไปประมาณ 5-6 หมื่นเว้ยตอนที่ผมเล่นเองเนี่ยก็คือได้มาแค่ตัวละครแบบ5ดาวแบบงั่งๆนะครับตอนที่ผมเล่นใหม่ๆเลยนะแต่ว่าตัวนี้มันครบทุกตัวเลยอะ6ดาวนะครับคือถ้าทำอย่างนี้ได้นี่น่าจะเติมเป็นล้านจริงๆนะ ฮะแล้วอาวุธเนี่ยผมไม่อยากจะซุยไอดีผมนี่ <laughs> อาวุธ5ดาวแบบ5ดาวตันทุกตัวนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆคือเราสามารถเอามันมาขัดเกลารวมกันก็ได้นะฮะคุณผู้ชมก็คือจะกลายเป็นอาวุธขัดเกลาระดับ5นะครับซึ่งอาวุธ5ดาวนี้ก็น่าจะเติม นั่นแหละครับรวมกันน่าจะเป็นล้านนะครับคุณผู้ชม นะยังมีในเรื่องของ artifact นะครับ <laughs> artifact แม่งมีครบเลย Jesus นะฮะแต่ว่า ID นี้ก็เป็น ID GM นะครับเราไม่สามารถเอาไปขายหรือว่าเอาไปทำอะไรได้นะฮะได้เห็นไหมไม่มีของอะไรเลยนะครับโอ้วันนี้เรามีหน้าที่ในการ รีวิวเป็นอย่างเดียวเนาะเอาล่ะวันนี้เราจะไปที่การอัปเดตใหม่เลยดีกว่าครับคุณผู้ชม เราโชว์ของพอละ คือจริงๆอยากจะโชว์เยอะกว่านี้ครับแต่ว่าอายเขานะฮะ คือถ้าเติมเองเนี่ยน่าจะหมดตูดเอาละครับก่อนที่เราจะไปเยี่ยมแผนที่ใหม่นะครับผมอยากให้คุณผู้ชมดู ฉากระยะไกลๆนะครับของแผนที่ใหม่ก่อนก็คือแผนที่ใหม่นะครับ Dragon Spine นะครับหรือว่ากระดูกสันหลังมังกรเนี่ยก็จะเป็นภูเขาหิมะ ที่หนาวเหน็บมากๆนะครับแล้วก็จะมีพายุหิมะปกคลุมอยู่ข้างบนยอดเขาตรงนู้นนะครับสภาพถ้ามองไปจากข้างล่างเนี่ย จริงๆคือคุณผู้ชมจะเห็นชัดมากนะครับถ้าอยู่ตรงนี้นะอยู่นอกเขตมัน แต่ถ้าเข้าไปในเขตปั๊บ เมฆหมอกที่ปกคลุมจนมองไม่เห็นนะครับ เรียกได้ว่าหน้ามืดตามัวกันเลยทีเดียว เอาละครับทีนี้ครับเราก็วาร์ปมาสู่แผนที่ Dragon Spine เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาล่ะทุกคนดูวิวนะฮะ ดูเพลงของเกมนี้ครับ เพลงนี้เหมือนกำลังฟังเพลงการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นที่แบบ เศร้าๆซึ้งๆอยู่สักเรื่องหนึ่งที่แบบฟังแล้วอยากร้องไห้เลยนะครับ ก็สำหรับในแผนที่นี้นะครับ Dragon Spine เนี่ยก็จะเป็นแผนที่ที่เราจะหนาวเหน็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าทิ้งตัวละครไว้ก็อาจจะแห้งตายได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ ส่วนอันนี้กำลังผิงไฟอยู่ผิง ผิงไฟ ฮึบป้าบป้าบป้าบ เติมมาเยอะ ไม่ได้เติมมาเยอะเติม <laughs> แต่อันนี้โหด ตีมันเหลือเกิน โอ้ยในแผนที่นี้ครับคุณผู้ชมครับก็จะมีบรรดา monster ใหม่ๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของ mini boss ใหม่ๆนะครับที่จะหลบซ่อนอยู่ตามแผนที่คุณผู้ชม กูเปิดก่อนได้เปรียบเอาไปโดฮึบนี่เปิดเป็นธาตุดิน เย้ แล้วจะลอยขึ้นมาทำไมเนี่ย <laughs> ลอยขึ้นมาทำไมเนี่ยก็สำหรับในแผนที่ใหม่นะครับก็จะมีอาการ หนาวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับอาการหนาวกำเริบนะครับเราต้องมายืนข้างไฟเว้ยนี่แบบนี้คุณผู้ชม นี่นะฮะพอยืนข้างไฟแบบค่าความหนาวก็จะ หายไปนะครับตาม common sense นะฮะ monster ใหม่ๆก็เพียบนะครับแต่พวกนี้มันเป็นธาตุน้ำอุ้ยมันเริ่มโหด พวกนี้แต่ก่อนมันเป็น ลูกกระจอกเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ลูกกระจอกแล้ว เผาไหม้ เผาไหม้เผาไหม้เผาไหม้ เอากล่องมาเนี่ย ชืบ นะครับก็จะมีบรรดา ที่ให้สำรวจนะครับอีกเพียบนะครับคุณผู้ชมโดยที่พวก เขาเรียกว่าไงสมบัตินะฮะมันก็จะซ่อนแบบ ซ่อนที่แปลกๆมากขึ้นนะครับเช่นแบบนี้ สมบัติ เราต้องทำการให้น้ำลด จากนั้นเราก็มาเปิดแบบนี้นะครับก็จะเป็นกล่องลับ นี่เอาล่ะวันนี้เราจะไปที่ dungeon นะครับจริงๆคือ dungeon ในแผนที่นี้นะฮะจะมี dungeon อันหนึ่งนะครับชื่อว่า ตรงนี้นะฮะยอดสูงสุดของวินดักนะฮะก็คือเป็น dungeon ที่ทำให้ เราได้ artifact ใหม่นะครับถ้าใครยังเล่นอยู่ก็จะมี artifact นะครับ Icebreaker นะครับจะเป็นเซต Blizzard Strayer นะครับกับเซต Heart of Depth นะครับก็จะเป็นเซตอันใหม่นั่นเองจะเพิ่มความเสียหายของธาตุน้ำนะครับแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนะครับใครที่เล่นตัวละครสาย2สายนี้ก็ควรมาเก็บของที่นี่นะฮะมาฟาร์มที่นี่ครับคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้ นั่นมัน ก้อนน้ำแข็งอันเบอร์เรอร์ มีอะไรถูกแช่อยู่ข้างในกันแน่นะ ทำไมรอบๆอู้ ใจ เห็น monster แล้วอดใจไม่ไหว
存在の
อดใจไม่ไหว ป๊าบ ป๊าบป๊าบ ป๊าบป๊าบ ใส่ทุกอย่าง ใส่ทุกอย่างที่มี ใส่ทุกอย่างที่มี ฮึบ ฟาดโอ้ยมันอึดจังวะ โคตรอึดเลย <laughs> โคตรอึด แปลงร่าง แตกยังยังไม่แตกเหรอ
答えなさい。
เออ เออเออเออยังไงดีลักก็เป็นตัวที่เทพที่สุด กว่าจะแหก โอ้ยหมอนใหม่เป็นโคตรอึด เติมไออุ่นให้ตัวเองกันนิ้วเย็นๆหรือจะสู้เอ็นอุ่น เป็นคำสอนสมัยเด็กๆที่ผมเคยได้ยินมาเท่านั้น ไม่มีอะไรแอบแฝง มาเต้นระบำเลยตรงนี้ฮะ เต้นระบำอะไรกัน พวกนี้มันเป็นธาตุน้ำแข็งหมดเลยนะเนี่ย อันนี้ตีแรงกว่าเยอะ โกงจริงครับไอตัวทาทาเลียเนี่ย นี่มันเป็นบอสมาก่อนนะครับคุณผู้ชม ไม่ได้ตอนนี้เรากำลังจะหนาวตาย <laughs> ก็ไอหนาวตายแล้วจ้า เนี่ยเริ่มแข็ง เริ่มหนาวสั่น เย็นอย่าเยือกเย้ย ลงมาก่อนเราต้องใช้ตัวละครธาตุไฟเป็นหลัก ในการจัดการแผนที่นี้นะครับคือถ้าเราไม่ใช้ธาตุไฟเนี่ยก็หาของไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมากอันนี้ก็จะเป็น ไอตัวที่พาเราไปหาสมบัตินะครับซึ่ง คุณสมบัติของมันสามารถทำให้เราอุ่นได้ด้วยนะครับดีมากนี่แบบนี้ วิ่งตามมันเราจะอุ่น ไหนไหนกล่องอยู่ไหนครับ ชอบซ่อนสมบัติลับไว้นะเนี่ย ฮะ ซ่อนไว้ไหนครับ อยู่นี่เองเหรอ อู้ แล้วก็จุดท้าทายนะครับประจำแมป Dragon Spine นะครับก็จะเป็น ดาบนะครับที่ปักไว้กับพื้นแบบนี้ โอ้ลงน้ำแล้วแบบ ลงน้ำแล้วหนาวไวมากก็จะเป็นดาบแบบนี้นะคุณผู้ชมครับพอจับดาบปั๊บก็จะมีตัวละคร ศัตรูนะครับออกมาให้เราฟัดนั่นเองนะก็จะเป็นการท้าทายแฟบ โอ้โหมาแล้ว เป็นธาตุน้ำแข็งเจอน้องขี่บ้านบึ้ม น้องขี่บ้านบึ้ม ฟันเอาไปโดมา
誕生の時。
โอ้มันอึดมาก อึดมาก อึดนะฮะอึดอ๋อน้องขี่บ้านบึ้มอุ้ยแข็ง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  ฮึบ ตัดตัดตัด ปาบ
裁きを
ปอนมั่ง เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้นี่มันธาตุน้ำ ฟันไม่เข้า อีรันฟันแทงไม่เข้าไปไหนละ น้องขี่ระเบิด บ้านบึ้มบ้าน เย้ วัฒนไทยก็จะได้ โอ้ยสมบัติได้แล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องหาที่อุ่นๆหาที่อุ่นๆเข้าแผนที่อุ่นๆได้ไหม ขอเข้าแผนที่อุ่นๆ ใจ โอเคอุ่นแล้ว <laughs> หนีข้ามแผนที่ครับคุณผู้ชม โอ้ยตก ขอโทษครับ ขอโทษครับเอาระเบิดไปแดกแล้วกัน รุนแรงมาก <laughs> ไอ้คลี work แผนที่นี้คลี work ทีนี้คือ เรามาดู mini boss นะประจำแผนที่นี้กันนะครับว่า มันจะเก่งขนาดไหนนะก็คือมันจะเป็นตัวหุ่นยนต์แบบนี้คุณผู้ชม แล้วก็ อันนี้จะเป็นจุดเริ่มนะครับประจำตัวซีรีส์ที่มันจะบินไปตามเสานะครับให้เราปลดไปตามเสาก็คือ ซ้าย ขวา ขวาหลัง แล้วก็ซ้ายบน แล้วก็ตรงกลางใช่ไหม โอเคครับทีนี้คือเราต้องใช้ธาตุน้ำแข็งนะครับ ในการ เปิดนั่นเองชืบ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ครับ เดี๋ยวรอ cooldown ไปก่อน <laughs> cooldown ไม่ถูก ชืบเลย แล้วก็อันนี้อ่ะ น่าจะถูกนะครับแล้วก็จะทำการปลุกเจ้าโกเลมนี้ขึ้นมาหรือเปล่า เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ชืบ เรียบร้อย นั่น มันหนาวแปลกๆอยู่ๆก็หนาวแปลกๆอยู่ดีๆก็ตื่น ชิบหายแล้วเปลี่ยนไม่ได้ด้วย ชื่อปลอบโว้ยโอ้โหเก่งโคตร เอาเบโดช่วยด้วย อย่างน้อยสร้างเกาะไว้ก็ยังดีสร้างเกาะไว้ยังดี โอ้โห โอ้โหโอ้โหไม่ตาย โอ้โหโหดโหดโหด โหดโหด โอ้โห
油断。いや、
ไอเย็น
行くぞ。
ไม่ไหวแล้ว เสียว่าเจมอยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> โดดโดดโดดกันเป็นจิงโจ้เลย
火炎よ。
เอาไปกินโว้ย โอ้โหไม่ไหว
偉業を見届け。
มันเก่งมากมั่วไปหมด หมุนกันเป็นเครื่องตัดหญ้าเลยโอ้ย ตอนนี้หนาวสุดขีดนะคุณผู้ชม อยู่ๆก็หนาว ตัวละครที่เป็นธาตุน้ำแข็งยังเอาไม่อยู่เลย คาทาเลียครับ
隙を見せるのはほんの一瞬。
อันตีนะครับ
狂乱度。
ตายไปตัวหนึ่ง ธาตุน้ำแข็ง
剣を入れよ。封印点検。
ธาตุน้ำแข็งมาแล้วไปเลยดีลัก
判決を。
อึดโว้ยอึดอย่าโดดอย่าโดด ยิงสู้ยิงเลือดลด แม่งหนาวเหน็บ กูหนาว
今こそ干潮の時。
กูหนาวได้ยินไหมกูหนาว ตายทันที นี่ตาพี่เบิ้มแม่งแน่ๆเดี๋ยวเรายืนข้างๆนี้ก่อนครับยืนข้างๆอันนี้ โอ้ยอุ่นอุ่นอย่า มึง ยิงอะไร ชึบใจเย็นเพื่อน
疑似用か。
โอ้โห ปาบปาบปาบฮึบ
牽引戦龍馬
ปาบ สร้างฟิวก่อน
発散。
สร้างฟิวน้ำแข็งฮือ อย่างน้อยได้คอมโบธาตุสักหน่อยเว้ยอุ้ยกระทืบกระทืบกระทืบ
火炎よ。燃や
กระทืบ เดี๋ยวนี้มีกระทืบ แรงแรงมากแรงมาก ฮึบ
そう、今
แซนติ
干潮の時。
หลบก่อนหลบ skill
おとなしく捕まれ。
โหดจริงโหดจริงๆพายุหมุนมาอีกแล้ว เยอะพายุหมุน ปาบปาบปาบ ยืนก่อนนะครับให้มันพายุหมุนไป ให้มันพายุหมุนไป กูมาแล้วเพื่อน
逃げられるかな。疑似。
ถ้าไม้ตาย
判決を。
ตายยากจริงๆเย้ย ปาบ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 แรงหลบแรง โหดจริงๆโหดจริงๆ ใจเลย มีทางลับเปิดขึ้นมาครับโอ้โห สู้กันมันหยดติ้งเลย ไม่มีอะไร drop บ้างหรอวะ ให้ตายเหอะ โอ้ ก้อนน้ำแข็งอันเบอร์เรอร์ มีอะไรอยู่ข้างใน มีหุ่นครับ ให้เราลงมาทำไมวะเนี่ย อย่าบอกต้องฟัดกันมา อีกรอบไหมเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห <laughs> มีหลายตัวด้วย โอ้ยแม่งหล่นมาใส่หัวคุณด้วย เข้ายังไงวะเนี่ย <laughs> จะมาแนะนำเบ็ดเข้ายังไงเลยครับแดกเลยครับ โอ้ เจอแล้ว อยู่นี่อีกตัวนี้เองไปไหนลูก ไปไหนเนี่ย เอากวนตีนนะเนี่ยบินไปไหนเนี่ย อะไรวะเมื่อกี้ตรวจสอบอ๋อจารึกโบราณ เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ โอ้ ได้แล้วได้แล้วอันนี้อะไรเนี่ย บันทึกหมายเลข เมื่อมันหัวหลุดเยอะจังวะ ลงมาได้อีก แต่ก็ไม่มีอะไร <laughs> ไอ้ฟันเพื่อ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ โอ้ อย่าบอกนะว่า อันนี้ฟันได้แล้ว เริ่ม มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนครับผู้ชม Jesus พุงหายไปแล้ว เฮ้ย อยู่ๆก็ตื่นอยู่ๆก็ตื่น ไอหุ่นกระป๋อง ชึบ ชึบ ตื่นแบบเลือดไม่เต็ม เอาแล้วคุณฟันใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ดีมาก เอาละครับทีนี้ครับเรามาอยู่หน้าดันเจียนนะครับ เราต้องวาร์ปเข้าไปเลยเนี่ยชึบนี่ เราควรท้าทายเลเวล69นะเพราะว่าเลเวล80เนี่ยเกินตัวเรามาก Let's go ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าเลเวล80ก็จะได้โอกาส drop อันนี้สูงมากนะฮะ วัด อย่าไปกลัวครับคุณผู้ชม อย่าไปกลัว <laughs> ไปเลยเกินตัวเนี่ยชอบ โอเคมีพื้นที่เย็นอย่าเยือก จัดไปครับคุณผู้ชม ไหน สวัสดีครับเริ่ม กำจัดศัตรู8ตัวภายใน600วิ ใจเซ
判決を牽引全票。おとなしく捕まれ。
เอาเบโด
冥王牽制。
ไม่ไหวละไม่ไหวละต้องใช้น้องคลีครับน้องคลี น้องคลีฉายาน้องคลีบ้านบึ้ม น้องคลีบ้านบึ้ม โอ้โหมันโหดมาก โหดมาก monster โคตรอึด โคตรอึด
裁きを
มอนอึดจังวะ ฮะ อึดขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
おとなしく捕まれ。
เล่นธาตุเล่นแร่แปรธาตุ อันตีคลี ระเบิดบ้านบึ้ม บ้านบึ้มบ้านบึ้ม
疑似よ冥王牽制。
อุ้ยจัดเหลี่ยมกัน
火炎よ
เหลี่ยมซิก
燃やす。
เหลี่ยมซิก โยนระเบิด เอาแล้วหน่อยไปกิน ตาตาตา ไปแล้ว โอ้เหลืออีก2ตัวเหลืออีก2ตัว ฮึบ
救急如律龍馬め立ち去れ。裁きを
หนาวเว้ย เอาอีกตัวนี้ก่อน เอาอีกตัวนี้โอ้ยมีเปลี่ยนเป็นเกาะ นี่แน่ ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ไฟไหม้น้ำร้อนลวก
救急如律令。判決を
ซัดไปหมดเลย โอ้ย หนาวโอเค เรียบร้อยครับ ท้าทายเรียบร้อย เฮ้ยเหนื่อย โอเครับรางวัลดูซิได้อะไรบ้าง อย่าบอกได้ artifact สีทองเลย สีแปลกๆฮึบ เชื่อไม่ได้ ช่างมันเนี่ย โอเคโอเคโอเค จบละ dungeon ก็จะประมาณนี้นะครับเอาไว้ฟาร์ม artifact นั่นเอง โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกม Genshin Impact นะครับ
花と酒を手に
ใน patch นี้นะครับที่มีแผนที่ใหม่เข้ามานะก็คือ Dragon Spine นะครับก็คือแผนที่หิมะที่เราเพิ่งไปมานะครับก็วันนี้ถือว่าเราไปวิ่งเล่นกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ฟัดบอสด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้เราขอจากลาไปด้วยหนุ่มหล่อนะครับจงหลีนะครับที่สาวๆสายวายที่ชอบเอามาจิ้นเนี่ยจิ้นไก่ตัวนี้ใช่ไหม
共に 船へと。
นะฮะ องค์ชายนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับไม่รู้จิ้นกันทำไมเยอะแยะนะฮะเอาละครับก็สำหรับวันนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
止水の矢。
ใครที่ใจดีนะครับก็ฝากกดไลค์สักคนละครั้งจะขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เสียเวลาเข้ารับชมครับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายจ้า นะครับ ปล่อยให้มันลง <laughs> ปล่อยให้มันตกไปตายเลยไหมเนี่ย อ่ะรอเล่นไปละจ้า บ๊ายบายครับ